สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์มัทนะนะครับปลื้มจิตชมนะก็อยู่ที่พัสมนคลินิกในห้องผ่าตัดนะครับวันนี้มาดูเคสน้องแต๊กนะน้องแต๊กนะครับผมเป็นเคสที่เคยฉีดฟิลเลอร์ที่ปลายจมูกมานะครับวันนี้ก็จะมาขูดฟิลเลอร์ออกแล้วก็ใส่ซิลิโคนเสริมจมูกเข้าไปนะครับอันนี้นะครับเป็นรูปหลังจากที่ผมใส่ซิลิโคนเข้าไปเลยอันนี้หน้าก่อนทำของน้องแต๊กขยายนิดนึงครับขยายเยอะหน่อย อ่าโอเค เยอะๆนิดนึงโอเค อ่ะแต๊กวางใกล้ๆกันเลยเห็นไหมครับอันนี้คือหลังทำทันทีนะแต่ว่าผมบอกก่อนนะอันนี้คือผมยังไม่ได้เย็บแผลปิดนะครับอันนี้คือให้น้องแต๊กเขาลุกขึ้นมาดูทรงก่อนว่าเขารู้สึกยังไงนะครับเวลาที่หมอใส่เข้าไปตอนแรกหมอจะพยายามใส่ให้ดูเวอร์ๆนิดนึงเพื่อให้แบบว่ามันแบบว่าให้คนไข้เห็นเลยว่าถ้าเกิดว่าจมูกเราโด่งเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยเหลาออกนะครับผมโอเคอันนี้วางได้เลยครับเดี๋ยวขออันนี้ให้น้องนิดนึง เดี๋ยวน้องแต๊กลองดูในกระจกนะแล้วแต๊กมีตรงไหนที่แต๊กรู้สึกว่า ยังไม่ถูกใจทรงน้องแต๊กคุยกับหมอได้เลยโอเคน้องแต๊กลองดูนะครับเอาทีละส่วนนะส่วนแรกเลยนะครับหัวตาเป็นไงบ้างตอนนี้ รู้สึกไงบ้างความรู้สึกพูดตรงๆได้เลย
ตอนนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้มากไปไหม
อยากให้มัน ลงสลูปลงมาหน่อย
ได้หมายถึงตรงหัวตาหรือตรงสัน
ตรง
ตรงสันหรือเปล่าหรือว่าทั้งทั้งหมดเลย
ทั้ง ทั้งหมดเลย
ได้เลย
อยากให้มันละมุนกว่านี้
ได้อันนี้คือมันดุไปหน่อยใช่ไหมก็อยากให้มัน
ใช่อยากให้หน้าหวาน
ตรงนี้เดี๋ยวหมอจะเหลาออกให้มันโค้งแบบนี้เข้าไปข้างใน
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องเรื่องปลายแต๊กลองดูดีๆนะและปลายปลายทำได้หลายอย่างนะจะทำให้เชิดแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำให้งุ้มอย่างนี้ก็ได้
ไม่เอาไม่เอาเชิดอยากให้มันแบบละ คือจะพูดยังไงดีเหมือนบาร์บี้อ่ะ
บาร์บี้ก็ถ้าบาร์บี้ก็จะไม่ได้ไม่ได้เชิดแบบนี้แต่จะพุ่งออกมาตรงๆพุ่งมาตรงๆแต่ไม่ไม่ได้มีหยดน้ำนะ
ใช่ ใช่ มันให้ละมุนกว่านี้
เนาะถ้าในความถ้าในความเห็นผม
แต่จริงๆอย่างนี้ก็ดีนะพี่แต่แบบอยากให้มัน soft ลงกว่าหน่อย
ได้ถ้าบอกว่างี้ไหมเดี๋ยวเราลองเหลาตรงนี้กันดูก่อน แล้วเราดูว่าถ้าปลายแบบนี้กับถ้ามันอันนี้มันเปลี่ยนแล้วอะมันภาพรวมเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วครับน้องเป็นคนจมูกยาวหมายถึงช่วงเนี้ยสัดส่วนของน้องมันยาวอยู่แล้ว
ได้
คือถ้าถ้าน้องทำให้มันงุ้มลงอะจมูกจะดูยาวขึ้นกลายเป็นดูยาวเกินไปถ้าในความเห็นผมผมว่าพุ่งประมาณนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ลงนิดนึง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ได้
เอาละโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอกระจกคืนนิดนึง ตอนนี้ถ้าตรงไหนมีเจ็บอะไรบอกมาได้เลยนะตอนนี้เฉยๆใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวค่อยๆนอนลงมากล้องตามมาได้เลยนะครับ โอเคสบายๆเนาะเอาละโอเคครับทีนี้เดี๋ยวระหว่างที่หมอเอาซิลิโคนนะออกมานะครับผมก็จะให้กล้องไปจับภาพก่อนทำของน้องนิดนึงอ่ะโอเคกล้องไปตรงนู้น ใครนะครับผมที่ว่าดูไลฟ์ของหมอนะแล้วมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมเรื่องอะไรก็ได้นะครับหมอจะตอบคำถามให้นะ อันนี้นะครับก็จะให้เห็นว่าการเสริมจมูกที่พัสมนคลินิกนะครับก็จะมีข้อดีตรงนี้นะก็คือว่าเราจะให้คนไข้ได้เห็นก่อนนะครับว่า ออกมาแล้วได้ประมาณไหนเนาะคือถ้าเกิดถามว่าแบบ ตอนในห้องผ่าตัดเนี่ยมันยังบวมอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหมอใช้วิธีการฉีดยาชาแบบบล็อกเส้นประสาทนะครับผมก็คือว่าหมอจะฉีดยาชาในบริเวณจมูกเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ ทำให้แบบว่าระหว่างทำเนี่ยจมูกมันไม่ได้บวมเยอะนะครับก็คนไข้ก็จะได้เห็นทรงที่เราที่คนไข้ต้องการจริงๆนะครับว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเราฉีดยาชาตรงจมูกเยอะนะครับผมระหว่างผ่าตัดเนี่ยข้อเสียคือว่ามันก็จะบวมเยอะ นะครับแล้วเราก็จะไม่เห็นนะครับว่า เราทำออกมาแล้วพอยุบแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของการฉีดยาชาด้วยเทคนิคแบบนี้นะครับ
นี่นะคะอันนี้เป็นรูปน้องก่อนทำนะคะ
ปัดไปดูรูปหนึ่ง
แล้วก็ของน้องก็ฉีดฟิลเลอร์มาบริเวณปลายจมูกด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ครับน้องฉีดฟิลเลอร์มาตอนแรกน้องฉีดน้องแป๊กเล่าให้ฟังนิดนึงฉีดมานานแค่ไหนแล้วนะครับ
ห้าสี่ห้าเดือนได้แล้ว
สี่ห้าเดือนเนาะตอนนั้นเป็น
อืม
เหมือนประมาณว่าหนูไปฉีดปากมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วฟิลเลอร์มันเหลือเขาน่าจะเติมให้อะค่ะ
เป็น ใส่ลงไปตรงปลายจมูกอะเนาะ
ปลายจมูกใช่
อืมเข้าใจเข้าใจ ก็เลยแบบว่า
แต่ก็สับสนอยู่ว่าเขาฉีดหรือเปล่า
อ๋อ
เห็นเขาบอกว่าเหมือนจะฉีดให้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค เมื่อ เมื่อกี้ตอนที่เปิดเข้าไปมันมีนิดนึงนะ
ค่ะ
ไม่เยอะนิดเดียวตรงปลายๆเลยนะไม่ได้มีตรงอื่นเลย อันนี้คือของน้องน้องแต๊กนี่รู้จักเราได้ไงนะครับ
เออเพื่อนหนูอะมาทำนมที่นี่ค่ะ แล้วคือตอนแรกหนูก็จะมาทำนมเหมือนกันแต่ตอนนั้นหนูท้องอยู่
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็เลยทำไม่ได้
อ๋อคลอดแล้วคลอดน้องไปยังครับ
ใช่ คลอดไปแล้วค่ะ
อ๋อน้องอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
โอ้ได้เจ็ดเดือนแล้วอ่ะแปดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่ากะว่าจะมาทำนมด้วย
แล้ว โอเคหลังจากที่มีน้องแล้วน้องแต๊กได้ให้นมลูกไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเคครับส่วนใหญ่แล้วพอมีลูกแล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะหน้าอกมันจะ คล้อยนิดนึงอะเนาะแบบแฟบลงอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคน้องแต๊กครับเดี๋ยวหมออธิบายก่อนนะว่า อันนี้ที่หมอใส่เข้าไปใหม่เนี่ยน้องแต๊กก็ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะครับคือค่อยๆดูก่อนว่าน้องแต๊กชอบจริงหรือเปล่านะครับ
ได้ค่ะ
ถ้าน้องแต๊กรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจเนี่ยไม่ต้องรีบนะเพราะว่า หมออยากจะให้แน่ใจว่าน้องแต๊กชอบมันจริงๆนะครับ
ค่ะ
คือเราสามารถที่จะปรับเหลาปรับแก้ได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณหมอก็กำลังเหลาซิลิโคนอันใหม่ให้คุณแท็กอยู่นะคะ ตอนนี้หากใครนะคะที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการศัลยกรรมนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรูปน้องก่อนทำนะ อันนี้หน้าตรงนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจมูกใหม่น้องกัน
ดูดิใช่ปะ ก็ละมุนขนาดนั้น
ตอนนี้กำลัง เหลาซิลิโคนแล้วก็กำลังใส่ใหม่อยู่นะคะ
ใช่ เดี๋ยวให้น้องแต๊กเขาดู คือถ้ามีใครแบบสงสัยว่าเออการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันแล้วเรามาเสริมจมูกเนี่ยเราจำเป็นต้องขูดออกหรือเปล่านะหมอขอตอบเลยนะครับว่าเราจำเป็นต้องขูดออกนะครับเพราะว่า ซิลิโคนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่แนบชิดติดกับกระดูกของเราเลยโดยไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับ โดยปกติแล้วการฉีดพวกฟิลเลอร์พวกนี้มันจะเข้าไปฉีดตำแหน่งเดียวกับที่มีกระดูกอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ขูดออกนะครับฟิลเลอร์เนี่ยมันจะขวางอยู่ระหว่างตัวซิลิโคนนะครับกับกระดูกของคนไข้นะครับผมทำให้แบบว่าเกิดภาวะซิลิโคนลอยได้นะครับผม เอาละโอเคทีนี้เดี๋ยวกล้องจับมาที่หน้าน้องได้เลยครับ
เอาละค่ะ
กล้องจับมาที่หน้าน้องได้เลยโอเคอันนี้หมอใส่ซิลิโคนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะน้องแต๊กลองลืมตาดูครับโอเคเดี๋ยวจะให้ลุกขึ้นมานั่งน้องแต๊กพร้อมไหม
นี่ค่ะ
พร้อมนะโอเค iPad วางเลยครับ โอเคเดี๋ยวฝากไปปิดเสียงโทรศัพท์นิดนึง ปิดเลยนะครับ โอเคอ่ะโอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับอ่ะโอเค โอเคพร้อมนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวหมอจะให้น้องแต๊กลุกขึ้นมานั่งนะน้องแต๊กพร้อมไหมหนึ่งสองสามฮึบขึ้นมาโอเคครับอ่ะกล้องตามมาเลยนะตามภาพน้องมาโอเคน้องแต๊กเวียนหัวไหมตอนนี้
นิดนึงค่ะ
ไม่เวียนเยอะเนาะโอเคโทษนะครับ
โอ้
โอเคน้องแต๊กเดี๋ยวรบกวนน้องแต๊กถือกระจกนิดนึงครับ อ่าน้องแต๊กค่อยๆดูนะไม่ต้องรีบนะค่อยๆดู อันนี้ดูออกไหมว่ามันละมุนกว่าเมื่อกี้
ค่ะซอฟต์ลงเลย
ดูออกเลยเนาะ ใช่ซอฟลงเลยเนาะก็คือตรงเนี้ยที่หมอเราออกนะให้มันเป็นแบบนี้ทีนี้ค่อยๆดูค่อยๆดูไม่ต้องรีบใจเย็นๆลองหันซ้ายหันขวาดูนะครับว่าใช่ไหมทรงที่น้องแต๊กอยากได้นะครับ
ใช่ อย่างนี้เลย
คือ อย่างนี้เลยเนาะก็ดูหวานขึ้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับอันนี้นะคนกล้องจับตรงนี้นิดนึงครับจับสันนิดนึงผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าเออเราควบคุมได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยากได้แบบไหนอยู่ที่การเหลาซิลิโคนเลยเราอยากจะให้มันพุ่งขึ้นมาอยากให้ปลายมันเชิดอย่างนี้อยากให้มันมีหยดน้ำนะครับหรืออยากให้มันเป็นแท่งๆเลย หรืออยากให้มันเป็นธรรมชาติดูไม่ออกอยู่ที่การเหลาทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะของน้องแต๊กอะตรงเนี้ยหมอยัง เอ่อเรียกว่ากลางๆแล้วกันคือถ้าเราเหลาเข้าไปอีกอะก็จะดูละมุนกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือจะไม่มีเลยก็ไม่สวยเหมือนกัน มันต้องมีบ้างนะครับเพราะว่าการมีตรงนี้ทำให้ตาน้องสวยมันจะเป็นการดึงให้หัวตาเปิดนี่น้องดูรู้รู้เลยใช่ไหมครับว่าหน้าตาเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ
เนาะดูออกเลยเนาะโอเคแต่ค่อยๆดูไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวขอ iPad มาเปิดรูปก่อนทำนิดนึงครับเปิดข้างๆนะเปิดข้างๆ
ถ้ามันยุบมันก็จะ
ประมาณนี้ใช่น้องแต๊กน้องแต๊กเห็นแผลใช่ไหมครับเห็นแผลไหมเห็นไหมคืออันนี้นะหมอยังไม่ได้เย็บแผลปิด
อีกแบบ ประมาณนี้เลยใช่ไหม ถ้าเย็บมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบนี้ใช่ไหม
ที่หมอมา เอ่ออย่างนี้ครับอย่างนี้คือตอนนี้เลือดที่มันออกจากการผ่าตัดเนี่ยมันไหลออกมาทางแผล ตรงนี้ถูกไหมครับมันยังไม่มีการบวมเลยแต่ถ้าเกิดว่าหมอเย็บแผลปิดปุ๊บพอน้องแต๊กกลับบ้านไปเนี่ยมันจะเริ่มบวมนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือแทบจะแทบจะเป็นปกติเลยแทบจะเหมือนตอนยุบแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีบวมนิดเดียวเท่านั้นเอง แต๊กจำตอนที่หมอฉีดยาชาได้ไหมหมอฉีดตรงนี้จำได้ไหม
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้จำได้ไหมตรงนี้เทคนิคนี้ครับมันทำให้ยาชามันไม่ไปอยู่ในจมูก
ค่ะ
มันเลยไม่บวมแต่ถ้าเกิดว่าหมอฉีดแบบในจมูกทีเดียวเลยอ่ะมันจะบวมดูทรงไม่ออกเลยนะครับอันนี้คือเจตนาเลยอยากให้แต๊กเห็นทรงแต๊กหันข้างๆนิดนึงครับกล้องเห็นไหม
ค่ะ
ดูด้านข้างนะคะเดี๋ยวน้องแต๊กหันด้านนิดนึงโอเคค่ะ
จับภาพเดียวกันนะจับภาพเดียวกัน โอเคจับภาพเดียวกันเห็นไหมครับว่าหน้าเปลี่ยนเลยมันดูคมขึ้นมีมิติขึ้นชัดเจนมากเดี๋ยวโทษนะโทษนะโทษนะเอาให้อยู่แบบเดียวกับในใน
ใช่ค่ะ
ในนั้นเลย โอเคแหวกแหวกรูปนั้นนิดนึงครับแหวกรูปนั้นนิดนึง อ่าโอเคให้เห็นจมูกครับปัดไปให้เห็นจมูก โอเคดูออกเนาะเห็นชัดเจนเลยนะครับเนาะ เนาะก็ดูมีมิติขึ้นโทษนะครับแต่หันนิดนึง โอเคหันซ้ายนิดนึงโอเค อ่ะกล้องหมุนๆหน่อยนะครับ ขอหน้าตรงหน่อยครับขอหน้าตรงนิดนึง อ่าโอเคหน้าตรงนี้เห็นชัดมากเลยเนาะว่าดูสวยขึ้นเนาะตาแบบคม
ใช่ค่ะ สันขึ้นชัดมาก
น้องน้องแตงลองเอาเอากระจกขึ้นมาดู ดูออกเนาะประมาณนี้พอไหม เนาะแล้วพอพอ
นี่หนูภูมิจะชอบอะ
ชอบเนาะชอบเนาะโอเคมีตรงไหนที่ยังไม่สบายใจอยากให้หมอปรับตรงไหนไหมน้องแต๊กใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะค่อยๆคิด ถ้าถ้าในความเห็นผมนะผมไม่อยากให้ปลายมันงุ้มกว่านี้ละเพราะว่าอย่างที่บอกอธิบายไปว่าสัดส่วนตรงนี้มันยาวแล้ว
ค่ะ
นะครับ
แต่เดี๋ยวดูจมูกตรงนี้จะอันนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้เย็บแผล
โอเค
พอเย็บปุ๊บรูจะเท่ากันเป๊ะเลยเพราะว่าตอนนี้แผลนี้มันยังมีแบบความแยกอยู่นิดนึงน้องเห็นใช่ไหม
โอเค ค่ะ
ใช่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพอเย็บน้ำมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมชอบไหม
อย่างนี้ชอบค่ะ
อ่าโอเคถ้าน้องแต๊กชอบนะก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวหมอก็จะให้น้องแต๊กเนี่ยนอนลงแล้วก็เย็บแผลละ
ค่ะ
นะตอนนี้มีเจ็บมีอะไรตรงไหนไหม
ไม่ค่ะ
โอเคได้เลยครับเป็นไงบ้างวันนี้ประสบการณ์
โอ้ยตื่นเต้น
<laughs> ไม่
ถามทุกคนเลย
ใช่น้องแต๊กหาข้อมูลมานานมากเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคก็ชอบแน่นอนครับอันนี้นะหมอว่าดูเข้ากับหน้ามากเลยนะครับเอาล่ะถ้างั้นก็วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะก็มีเนื้อหาจะแชร์ประมาณเท่านี้นะครับหลักๆเลยนะครับผมผมนะขอขอเตือนนิดนึงนะสำหรับการฉีดฟิลเลอร์จมูกนะครับฟิลเลอร์จมูกเป็นหัตถการที่มีความอันตรายนะครับเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยมีข้อข้อเสียคือว่าถ้าฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ยแล้วเป็นเส้นเลือดนั้นไปเลี้ยงกระจกตาเนี่ยมันสามารถทำให้ตาบอดได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะปรับรูปทรงของจมูกและอยากจะฉีดฟิลเลอร์เนี่ยขอย้ำเลยนะครับว่าต้องฉีดในมือของหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเท่านั้นนะครับเพราะอันตรายมากนะครับผมทีนี้ถ้าข้อเสียของฟิลเลอร์อย่างคือว่ามันไม่อยู่ตลอดถาวรนะครับคือต่อให้แบบว่าเราฉีดไปแล้วเรารู้สึกว่าทรงมันสวยนะครับแต่ว่าทรงนั้นมันก็อยู่กับเราได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับผมนี่แนะนำว่าถ้าจะทำทั้งทีผมว่าเสริมซิลิโคนไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าได้ทรงที่สวยแน่ๆนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับที่สำคัญก็คืออยู่ได้ตลอดชีวิตด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ